สวัสดีครับผม ผม พี อี พี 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 PEber นะครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่วง story ดาบพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งช่วงนี้ผมจะมาเล่าประวัติของอุซุยเทนเงนเสาหลักที่อ่อนแอที่สุดในเหล่าเสาหลักนะครับ คำเตือนคลิปนี้มี spoil นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะหรือยังไม่ได้อ่านมังงะมานะครับ เอ่ออาจอาจจะกลับไปอ่านมาก่อน หรือไปอ่านไปดูมาก่อนเพื่อแล้วก็มาดูคลิปนี้ต่อก็ได้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรีรอก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับเอ่อ story เบื้องต้นของอูซุยนะครับ อูซุยมีชื่อเต็มว่าอูซุยเทนเงนนะครับ เป็นชายที่มีอายุประมาณ ยี่สิบสาม ปี เกิดในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร น้ำหนัก เก้าสิบห้า กิโลกรัมนะครับ ปัจจุบันอูซุยเทนเงนประกอบอาชีพเป็นนักล่าอสูรและสามารถไต่เต้าเอกจนกลายเป็นเสาหลัก ซึ่งตอนนี้เขาเขาดำรงตำแหน่งเสาหลักเสียงอยู่นะครับ และกำลังรอผู้สืบทอดอยู่ สถานะครอบครัวนะครับ อูซุยไม่มีเปิดเผยชื่อหน้าตาหรือ อะไรบางอย่างของครอบครัวของเขานะครับ มีแต่ภรรยาของเขาที่ปรากฏตัวออกมานะครับ ซึ่งภรรยาเขามีมีประมาณสามคนนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วย มากิโอะ ซึมะ และฮินาซึรุนะครับ อุซุยปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะคือบทที่สี่สิบสี่ ส่วนในอนิเมะปรากฏตัวที่ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ รูปร่างของอูซุยนะครับ อูซุยจะเป็นชายที่ค่อนข้างจะใหญ่โตนะครับ เป็นตัวใหญ่ๆกล้ามมัดเหมือนพี่โตครับ ซึ่งอูซุยจะสวมเครื่องแบบปกติของหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ แต่จะแตกต่างจาก คนคนในหน่วยนิดหน่อยนะครับ ซึ่งอูซุยนั้นจะใส่เสื้อคล้ายแขนกุด ส่วนล่างของอูซุยนะครับ กางเกงก็จะเหมือนเดิมนะครับ แต่ข้างล่างส่วนตรงแถวส่วนหน้าแข้งนะฮะจะพันผ้าสีเลือดหมูไว้นะครับ ส่วนบน แถวส่วนแขนนะฮะ แขนแถวกล้ามของอูซุยจะสวมกำไลกำไลสีทอง ในตรงแถวมือจะคลุมด้วยผ้าจะคลุมด้วยผ้า ซึ่งเป็นผ้าสีน้ำเงิน แล้วก็เหมือนจะเหมือนกับคล้ายกันมัด ผมเรียกว่ามัดดีไหมเรียกว่าสวมดีกว่านะครับ สวมมันกับกำไลทีนึงซึ่งเป็นกำไลเล็กกว่ากำไลที่อยู่ตรงกล้ามแขนนะครับ ตรงส่วนของใบหน้านะครับ ไปตรงใบหน้าของอูซุยครับ อูซุยจะมีการแต่งหน้าแต่งตาตรงส่วน ตาข้างข้างหนึ่ง ซึ่งจะซึ่งจะเอาเหมือนกับสีแดงนะครับมาป้ายตรงตรงตาเป็นรูปเป็นรูปอะไรไม่รู้ครับ ผมไม่รู้เหมือนกัน ส่วนตรงหน้าผากของอูซุยนะครับ จะจะใส่เหมือนกับกระบัง เหมือนเรียกว่ากระบังหน้าผากนะเหมือนกับมันเหมือนกับนารูโตะครับเคยดูนารูโตะไหมนั่นแหละคล้ายๆกันแต่จะติดแต่จะติดเหมือน พวกเพชร เพชรติดเพชรเม็ดไม่ได้ใหญ่นะครับติดไว้ตรง กระบังอีกทีหนึ่งแล้วจะมีเพชรเล็กๆห้อยมาอีกทีหนึ่งนะครับ มีสีผมเป็นผมสีขาวครับมัดหางม้านะครับ บุคลิกภาพของอุซุยเทนเงนนะครับอุซุยเทนเงนเป็นคนที่มีความแปลกประหลาดและมีความฉูดฉาดในเวลาเดียวกันนะครับเขาเป็นคนที่มีความมีสีสันนะฮะ และมีความโดดเด่นเป็นอย่างมากในหมู่เสาหลักด้วยกันเองนะครับ ประวัติของอุซุยเทนเงนนะครับ อุซุยเทนเงนเกิดมาในครอบครัวนินจาชิโนบินะฮะซึ่ง อูซุยนะครับเขาเกิดมาเป็นพี่ชายคนโตสุดของบ้านนะครับโดยมีน้องๆ อยู่หลายๆคนเลยนะครับ และพ่อของเขานะครับเป็นเหมือนจะเป็นทายาทหรือเป็นเชื้อสายอะไรของนินจานะฮะซึ่งพ่อของเขาก็ เหมือนเหมือนจะเป็นการฝึกอูซุยและก็เหล่าน้องๆของเขานะของอูซุยนะครับ ให้เป็นนินจาที่ค่อนข้างจะไร้หัวใจแบบไม่มีหัวใจแบบ เป็นนักฆ่าแบบแท้จริงเลยครับเป็นนินจาแบบนักฆ่าแท้จริงแบบไม่ไม่มีความเมตตามีความปราณีแล้วก็รักษาเวลาได้ข้อมูลอะไรมาก็จะกับ แล้วพอถูกจับไปก็จะยังไงอะ จะไม่ยอมขายขายข้อมูลให้กับศัตรูเลยนะครับคือจะคือเป็นนินจาขนาดแท้เลยคือเป็นนินจาที่ซื่อสัตย์ขนาดแท้แบบไร้หัวใจจริงๆเลยซึ่งอูซุนเนี่ยก็ค่อนข้างจะรับไม่ได้กับการที่พ่อของตัวเองมาปลูกฝังอะไรให้ให้กับเขาอย่างนี้นะครับแล้ว อยู่มาวันหนึ่งนะครับพ่อของอูซุยอยากจะพิสูจน์ความเป็นนินจาของเหล่าลูกของตัวเองครับเลยให้มาเข่นฆ่าเองนะครับซึ่งอูซุยเนี่ย จำใจต้องมาเข่นฆ่าของเหล่าเหล่าน้องๆของตัวเองครับจน จนเหลือรอดมาเพียงสองคนครับนั่นก็คือตัวของอูซุยและก็น้องชายคนรองของอูซุยนะครับ ซึ่ง อูซุยเนี่ยก็รับไม่ได้กับพฤติกรรมของพ่อที่พ่อเขาทำลงไปแบบไงอะแบบปลูกฝังให้เขาทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทำให้เขารับไม่ได้มาก อูซุยเลยตัดสินใจออกมาจากบ้านออกมาออกมาจาก ผู้นำตระกูลออกมาจากร่มเงาของพ่อตัวเองเพื่อ แล้วก็มาพบเจอกับ คากายะนะครับอูชิกิคากายะผู้เป็นหัวหน้าของเหล่าหน่วยพิฆาตอสูรนะครับ ซึ่งอูชิกิคากายะก็มาชวนอูซุยนะครับขึ้นเข้ามาเป็น หน่วยพิฆาตอสูรซึ่งภายหลังอูซุยก็สามารถไต่เต้าไต่เต้าตัวเองเป็นมาเป็นเสาหลักเสียงได้ในเวลาต่อมานะครับ ความสามารถของอูซุยนะครับอูซุยนั้นเป็นตัวละครที่มีความสามารถรอบด้านนะครับด้านแรกด้านความแข็งแกร่งของเขานะครับความแข็งแกร่งของเขานั้น ถูกจัดให้เป็นอันดับสองของเสาหลักนะครับรองเพียงแค่เกียวเมเพียงอย่างเดียวเขาพิสูจน์ได้เห็นว่าเขาสามารถจับดาบ ซึ่งซึ่งเป็นดาบคู่นะครับเขาสามารถจับดาบดาบคู่โดยใช้เพียงแค่สองนิ้วในการประคองดาบเพียงเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเรื่องความเร็วนะครับ ความเร็วของอูซุยนั้นสามารถอูซุยนะครับมีความเร็วถึงขั้นวิ่งเร็วเป็นอันดับสองของของเสาหลักเลยนะครับ โดยความเร็วของเขานั้นสามารถตัดหัวดากิซึ่งเป็นอสูรข้างขึ้นที่หกได้อย่างสบายๆนะครับ โดยที่ดากิยังดากิยังไม่ทันรู้ตัวว่าเองโดนฟันเลยนะครับ และอีกหนึ่งความสามารถของอูซุยนะครับ อูซุยนั้นมีความสามารถในการตรวจจับที่ดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ โดยที่เขาสามารถระบุโครงสร้างของอาคารได้ได้อย่างแม่นยำ และยังสามารถระบุตำแหน่งของดากิได้จากทางจากทางการได้ยินเพียงเท่านั้นนะครับ เทคนิคการต่อสู้ของอูซุยนะครับ อูซุยนั้นจะใช้เทคนิคคล้ายๆกับการใช้กระบองสองท่อนนะฮะ ซึ่งผมจะขึ้นวิดีโอให้ดูนะครับ ไปดูการเป็นตัวอย่างของการต่อสู้ของอูซุยนะครับ ซึ่งก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นกระบวนท่าของอูซุยนะครับ อูซุยนั้นเป็นผู้ใช้ปราณเสียงนะครับ ซึ่งปราณเสียงเนี่ยเป็นปราณที่แตกแขนงมาจากปราณอัศนีอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งปราณเสียงเนี่ยมีกระบวนท่าที่ปรากฏมาในเนื้อในในเรื่องนะครับ มีอยู่ประมาณสามท่าด้วยกันนะครับ เริ่มจากท่าแรก
音の呼吸、一の型、轟。
โอโตโนโคคิว อิจิโนคาตะ โทโดโรกินะครับ หรือภาษาไทยปราณเสียงกระบวนท่าที่หนึ่งกัมปนาตเป็นการโจมตีที่เจ้าตัวอูซุยนะครับจะใช้การยกดาบทั้งสองข้าง ชูขึ้นบนฟ้าพร้อมกับโจมตีไปณจุดจุดเดียวนะครับ เป็นการโจมตีที่มีพลังอานุภาพที่รุนแรงมากๆเลยนะครับท่านี้ ต่อไปกระบวนท่าที่สี่นะครับ
音の呼吸、死の型、氷山無剣。
โอโตโนโคคิว ชิโนคาตะ เคียวซันมุเคนนะฮะ หรือชื่อภาษาไทย ปานเสียงกระบวนท่าที่สี่นรกกัมปนาตนะครับ เป็นกระบวนท่าที่อูซุยนั้นจะใช้ดาบทั้งสองเล่มนะฮะ หมุนพร้อมโจมตีไปข้างหน้านะครับ เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงนะฮะ ประกอบกับลูกดินระเบิดนะฮะที่จะเพิ่มพลังทำลายล้างไปด้วยนะครับ เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างจะมีวงกว้าง แถมมีพลังทำลายล้างสูงมากๆเลยครับ ต่อไปกระบวนท่าที่ห้านะครับ
呼吸、五の型、名剣早々。
โอโตโนโคคิว โกโนคาตะ เมเกนโซโซนะครับ หรือชื่อภาษาไทยปานเสียงกระบวนท่าที่ห้าเสียงกีดกังวานนะครับ เป็นกระบวนท่าที่อูซุนะจะทำการใช้ดาบทั้งสองทั้งสองข้างนะครับ หมุนกันเป็นวงล้อพุ่งใส่ศัตรูนะครับ เป็นกระบวนท่าที่ใช้ป้องกันและสามารถใช้ในการโจมตีด้วยนะครับ เป็นเป็นกระบวนท่าที่สามารถใช้ประยุกต์ได้หลากหลายเลยครับ และอีกหนึ่งความสามารถของอูซุยนะครับ อูซุยนั้นมีความสามารถที่เรียกว่าโน้ตดนตรีนะฮะ ซึ่งโน้ตดนตรีนั้นคือการที่อูซุยนั้นใช้ประสาทสัมผัสในการได้ยินนะครับ วิเคราะห์การโจมตีครั้งต่อไปของศัตรูนะครับ ว่าศัตรูนั้นจะโจมตีมาทางไหน จุดไหนและเวลาเวลาไหนนะครับ หรือพูดง่ายๆก็คือมันคือการอ่านการเคลื่อนไหวของศัตรูล่วงหน้าครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เนื่องจากข้อมูลของอูซุยนั้นมีมากจนเกินไปนะครับ ผมเกรงว่ามันจะ เอ่อเกิดกินเวลามากเกินไปนะครับ ผมเลยตัดสินใจที่จะทำ ข้อมูลของอูซุยนั้นเป็น part ที่สองต่อนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนมาถึงตอนนี้นะครับ ก็ ถ้าอยากถ้าอยากดูคลิปแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ดูคลิปแบบนี้อีกนะครับ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณครับ